วัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องเชลเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้เวลา 10 โมง 5 นาทีครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับบ้านอีหล่า อากาศดีครับพี่น้อง โอ้โด สวัสดีครับ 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 เออ โดมาต้อนรับ สวัสดีครับนาเดีย
ครับพ่อกานต์ชัย
เพิ่งมาถึง
วันนี้ใส่เสื้อสวยเลย
สวยเลย
ครับ นี่เหรอที่ทำครับผม
ไม่ เขาเสร็จวันที่ 12 เดี๋ยวเอามาให้
ครับ
พ่อไก่ไม่มาเนาะ พ่อไก่
ยังครับผม พ่อไก่ยังไม่เห็นครับผม
พ่อเอาชุดลำมาให้แก
อ๋อ ชุดลำให้แก
จะฝากไว้
เดี๋ยวก็คงมาครับผม อ๋อ เสื้อปีใหม่
ฮะ
น่ารักเลย เสื้อปีใหม่
เออ เขา FC ทำให้ตั้งนานแล้ว ดูดี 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 สวัสดีครับ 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 คุณอ่ะ ไม่มองหน้า มาอยู่ศาลานี่
ไม่ร้อน เดี๋ยวเอาเสื่อปิดหน้า
วันนี้เป็นอากาศดีๆ นะ
ครับ ไม่ร้อน
อากาศเย็นๆ วันนี้ ลม เหมือนกับฝนตกทางอื่นอะ อุ้ย ปลาสิ ปลามันเป็นอะไรอ่ะ นั่นน่ะ
เล่นน้ำใหม่ครับ พอดีปั๊มน้ำใหม่เข้าด้วยครับผม
โอ้ ดูสิ
ปลาในสีทอง มาตั้งแต่ตัว 2 นิ้ว
สวยมากเลย
ตัวเป็นกิโลแล้วครับผม
โอ้ เย็นดี
หาเล่นน้ำใหม่ มันมีลมด้วย
โอ้ มีลม มาถึงกี่โมงอ่ะ
กินข้าวแล้วบอกว่าไง คือตำถาดก็เป็นมาจนหลับหมดแล้ว
มื้อนี้บ่มีผู้
โอ้
มากับใคร
หึ
มากับใคร
โลโก้ โอ้
คั่วบวชชี
บวชชีหนีซ้ำเหรอ
แม่น หนีซ้ำ ซ้ำก็เลยหนี ไปวัดกัน
พี่น้องครับ บรรยากาศ โอ้ เฮ็ดหยังเนาะทางนี้ โอ้ เพิ่นเฮ็ด ใส่เสื้อสวยมากเลย บ่าวโทนใส่เสื้อสวยมากเลยวันนี้
ครับ
ใส่เสื้อสวยมากเลยวันนี้
ใส่ไว้ท่า
อู้
ใส่เสื้อไว้ท่า
เฮ็ดคอกใหม่ติ
เอาดินเข้า ดินกับบ่พอ
มานี่ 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 โยโย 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 โย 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 อันนี้ย้ายไปหมดแล้วครับพี่น้อง คอกงัวนี่คือออกหมดแล้วครับ เอาแม่ไปไสล่ะ เป็นลมๆ เนาะนี่เนาะ เป็นลมๆ
มันนี่ลม มื้อวานนิ่งเลย
แม่นบ่
วันฮอดเด้
พ่อใหญ่หวัดดี เว้นซ้ำ พ่อใหญ่ เฮ็ดคอกแบ้ครับ นั่นเป็นสัตว์เลี้ยงมันนะ ครับ ขนาดน้ำบ่อาบได้นี่ น้ำอาบ อาบ
น่าสนใจ
โอ้บักม่วงไหม ป้านางไปไหน
นู่นปะนาง
อ๋อ
นู่นปะนางอยู่ หลังซอยจ้ะ
อ้าวปันปัน โอ้ย
บรรยากาศ วันนี้ดีมาก ลมเย็น
สิบ่ทันเพลง
10 โมง
4 โมงกว่าแล้วแม่นบ่
10:15
คงจะไม่ทันแล้วค่ะ
ว่าไม่ทันหรอก
ล้างกระดูกหน่อย
ไม่ต้องล้าง สวยอยู่แล้ว เราสวยอยู่แล้ว
เสื้อตัวนี้ใส่เมื่อวาน
ก็จะอาบน้ำนี่จะอาบน้ำแล้วนี่ เมื่อเช้าไม่อาบน้ำเพราะว่ามันรีบออกมามันเหม็นมากเลย เหม็นอะไรไม่รู้
ในร้านยา
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ